ฉันจะทอดกฐิน ฉันจะทอดกฐิน
อ่ะเมื่อกี้ก็นางงามเส้นยาแดงผ่าแปดจบไปแล้วเนาะคือ
ผ่าไป
ใช
คือจริงๆก็
่
แล้ว
ปีนี้ก็คือเป็น Miss Universe Thailand All Star แหละ
ถูกต้อง
มันก็มีนางงามนางรองเหมือนกันนางงามนางรองที่
อ่า
comeback กลับมาประกวดตามคำเรียกร้องแล้วก็นางงามที่มาตามฝันของตัวเองด้วยหลายๆคนมีใครบ้างอ่ะปีนี้ที่เป็นแบบวัดตัวแม่ๆเลิศๆเด็ดๆ
ถูกต้อง
ที่ถ้าเอาจริงๆ รองจากเวที Miss Universe Thailand เลยเนี่ยก็จะมี
สามคน
สามคน ยิ้มชวิกา
ปีสองพันสิบห้าได้รองหนึ่ง
น้องสาวแอนนา
ถูกต้อง
แล้วก็วีนาปวีนาสิงห์
รองสองปีสองพันสิบแปด
แล้วก็
ลูกสาวลูกสาวพี่โดมพี่โดมน้องฮะ
น้องมายาวันวิสาโกเมน
ซึ่งจริงๆตอนที่น้องประกวดได้รองสองปีสองพันสิบแปดเนี่ยชื่อน้องชื่อจำปา
จำป่าวันวิสาประภาสิริใช่เอาขอ
วิชัยกุลเชียงใหม่
ไม่ใช่ขอสำเนียงค่ะวันวิสาประภาสิริวิชัยกุล
เชียงใหม่
บูลลี่อันนี้บูลลี่ของจริง
เราไม่ได้บูลลี่เนาะพูดอย่างนี้จริงๆเป็นการ
ใช่แต่สำเนียงน้องเป็นอย่าง
cover ไม่ได้เป็นการบูลลี่เอ
เป็นไง cover อ่ะ
แต่ว่าน้องเขาไม่ได้เหมือนอยู่ในทีมนะตอนนั้นตั้งแต่พอเขาได้ได้ได้ตำแหน่งปุ๊บเขาก็ไม่ได้
อ เขาก็อยู่ไม่ใช่
เขา
ออกงาน
หรอ
อยู่เขาอยู่แต่ว่า
อยู่หรอ แต่ฉันไม่เคยเห็นออกงานด้วยกันเท่าไหร่ตอนนั้นเนาะจำปาไม่ค่อยได้ไปไหน
ไม่ค่อยออกน้องอาจจะไม่ค่อยออกงานเออเขา
แล้วก็หายแล้วก็ทรูมูฟหายไปเลย
เออ มันก็ไม่ได้หายไปในทีเดียวนะนางก็ไปประกวด Asia Next Top Model
โนฉันหมายถึงหายไปจากกอง
ซึ่งตกรอบคนแรก
วิ
ฮะ
อุ้ยเอาอันนี้คือเรื่องจริงไงน้องไปเอง
ปีปีเดียวกับตะวัน
ตะตะวันใช่ปีนั้นมีคนไทยสามคน
ใช่ไหม อ่าเออ ใครหรอมีใครบ้างจำไม่ได้แล้ววะ
มีตมีตะวันจำได้แค่ว่าน้องมายาตกรอบคนแรก
นางนางไปคนแรกเออ
เอออ่ะลงมาทีละคนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงเรื่องมายามายาก็ได้เห็นคลิปที่เพิ่งออกไปก่อนนะกับที่มา
น้องยิ้มชวิ
ส่องผู้เข้าประกวดที่ทางช่องยู
กับสองผู้ประกวดที่ใช่
ที Channel
น้องมายาจริงๆคือน้องก็พูดเก่งขึ้นเยอะมากนะภาษาไทยก็ก็ดีขึ้นแข็งแรง
แข็งแรง
แรง
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นใช่
พูดได้ดีขึ้นอ่ะเออเราก็ไม่อะไรแต่ว่าฉันสะดุดแค่แค่นิดนึงอ่ะที่แบบว่าเรียวเรียวยูของนางอ่ะแล้วน้องเขาบอกว่าเออแบบว่าได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
เราก็ตกใจ
อ๋อ
โอ้กูตกใจมากเลยตอนแรกถามกูถามว่าอุ้ยแล้วก่อนหน้านี้น้องไม่ใช่มนุษย์หรอ
เอ๊ะ ไม่หรอกอาจจะเกิดจากการเรียงคำที่เป็นภาษาไทย
ใช่คือน้องอาจจะแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย
ใช
แก
อะไรอย่าง
่
รู้ไหมเพราะว่า
นี้
มันคือการเรียบเรียงอ่ะ
มีคุณแม่เข้าไปก็คอมเมนต์แหละจริงไม่ได้ว่าบูลลี่น้องหรือกัดน้องอะไรแต่คือด้วยความที่มุกตลกขำของเราว่าอุ๊ยแบบได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งนึงมี
เออ
user คนหนึ่งเว้ยเขาก็แบบว่าเข้ามาก็ไอ้นี่เราพูดนิดนึงกรุบกรุบแต่ฉันก็แบบมองข้ามฉันไม่อะไร
ทัวร์ลง
อ่า
ไงเพราะว่าเราอยู่ตรงจุดนี้มาเราเราเจอมาเยอะเราก็แบบว่าไม่ได้ให้ค่าอะไรมากแต่ที่จริงนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาดังไม่ใช่อะไรหรอก
อืม <laughs> อ่าโอเค
อ่ะก็น้องมายาปีนี้กลับมาก็เปลี่ยนลุค ไปโดยสิ้นเชิงจากตอนปี
ใช่
สองพันสิบสาม ที่เป็นสาวหวานดูเรียบร้อย
ตอนนั้นจะอายุยี่สิบหรือยังอ่ะยี่สิบสามยังมั้ง
ยังไม่ถึง
สิบแปดสิบ
สิบเก้
ประมาณสิบแปดสิบ
เก้าประมาณนั้น
า
ใช่เพิ่งอยู่ปี
สิบเกา
ซึ่ง้เราก็เป็นลูกครึ่งอะไรนะอาร์เจนตินาถูกไหมน่าจะใช่อาร์เจนตินา
หนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด เออ
อ่า
นั่นแหละ
อาร์เจนตินา
ถูก
เพราะ
ใช่
ต้อง
ว่าถ้าปีนั้นน้องอายุยี่สิบปีนี้น้องก็เออยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณแต่น้องยังอายุไม่เกินนี่เพราะฉะนั้นเออน้องน่าประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหก
ใช่ประมาณนั้น ถูกต้อง และที่สำคัญคือ นางเป็นคนยื่นใบสมัครการประกวดคนแรกของปีนี้
แรก
แสดงว่าตั้งใจอ่ะที่จะมาจริง
ไม่มั่นใจน้องคงไม่กลับมาแน
ถูกต้องและคือ
่
passion คือแรงนะคือแบบว่าโอเคเขาเปิดรับสมัครวันแรกฉันกรอกฉันส่งฉันพร้อมทุกอย่าง
ๆอืม
ๆโอ้เราก็ให้อ่ะในความเป็น fighter ของเขาเนาะ
ถูกต้อง
ทุกคนมีฝัน
อืม
ต้องใช้คำนี้ทุกคนมีฝัน
คือมายาเองก็เขาก็เดินตามฝันนะสองพันสิบสามไปประกวด
มายา
Miss Universe Thailand แล้วก็ไปประกวดที่เวทีนางแบบต่อทั้ง The Face Thailand ทั้ง Asia Next Top Model ด้วย
ปีมายาใครมงวะมีปีมง
ลิตา
ชาลิตาเย้มันนัง
ลูกสาวดิฉัน
ถูกต้อง
ลูกสาว
เอง
ลูกสาวคุณแม่ไม่ใช่จีจี้เหรอคะ
ลูกสาว
ก็จีจี้แหละฉันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้อ่ะ
ชา ชาลิตาลูกสาวฉัน
ใช่ตอนนี้ดรชาลิตาเขาก็เริ่มทำเวทีของเขาแล้วเหมือน
อืม
ใช่เขามี
กัน
ค่ะ
เวทีของเขาด้วยเหมือนกัน
Miss Northern
Miss Northern
North
Thailand
North
เออเออ
อ่านสักอย่าง
Eastern
something
North Eastern Thailand อ่ะ
ขออภัยน้องน้องลิต้าด้วย
เออเออที่ไหนก็พูดถึงเวทีนี้ที่หนึ่งก็พูดนี่เดียวก็คือว่ารู้สึกว่าคุณออนไปเป็นที่ปรึกษาเลยนะ
ลิตาเชิญไปเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
นี่ตาที่ที่ปรึกษา
ใช่
ใช
กิตติมศักดิ์ใช่
่
อ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าอยากใครคิดถึง
เดี๋ยว
Miss Universe Thailand ก็น่าจะมีกลิ่นอายอยู่เหมือนกันแหละเนาะกับเวที
ถูกต้อง
ใช่อ่ะต่อไปคนต่อไปน้องยิ้ม
นี้
ชาวิกาวัสัง
ชาวิกาวัสสัง รองอันดับหนึ่งปีสองพันสิบห้าปีแนทอนิพร
ดีนะนิพร
อ่ะลูกสาวเล่า
ลูกลูกสาวเรา
อืม
ก็จริงๆคือยิ้มเนี่ยกับแนทเนี่ยเจอกันมาตั้งแต่
ไทยซุป
ไทยซูเปอร์โมเดลสองพันสิบเอ็ด
ใช่
ซึ่งถ้าจะถามปีนั้นเนี่ยไทยซูเปอร์โมเดลสองพันสิบเอ็ดเนี่ยเป็นปีรวมดาวของเหล่านางงามไม่ว่าจะเป็นสสิสินทวี
รวมดาว
อ่ามียิ้มชาวิกามีแนทอนิพรแล้วก็มีจูน
ชัชดาพรกิติเอา
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอ
น้องอ้อยไม่ได้ประกวดไทยซุปปีสองพันสิบเอ็ด
เรา อ้าว
ลูกสาวลูกสาวลูกสาวหนูยังอยู่อเมริกาค่ะ
แต่เขาอยู่เขา
ใช
ตอนนั้น
เขาเขาอยู่เขาอยู่ปีเดียวกันนะ
่ สองพันสิบห้าเขาอยู่ปีเดียวกัน
ลูกอ้อยชัชดาพรสุมาพร
แล้วทำไมไม่กลับมาล่ะ
คือจริงๆน้องเขาก็ตามฝันเขาก็ได้มงไปแล้วนี่
เขาก็ไม่ได้วงเวทีระดับประเทศเวทีอื่นแล
อ่า
ใช้
ว
รองอันดับหนึ่งเหมือนกัน
่
ใช
ยังไงเราก็
อ่ะ anyway
่
ทำตามฝัน
อ่ะคุยคุยถึงเรื่องน้องยิ้มก่อน
เอา
จริงๆยิ้มเนี่ยประสบการณ์ก็คือมีเริ่มมีเยอะแล้วนะเพราะว่า
เยอะ
หลังจากได้รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand สองพันสิบห้าเนี่ยน้องก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss Earth สองพันสิบห้า
มิสเอิร์ธ
เป็น Miss Earth Thailand ในปีนั้นแล้วก็
ผลงานเป็นไง
ก็ผลงานก็คือได้รางวัล เหรียญทองเหรียญเงินสักอย่างของการประกวดอ่ะ
อืม
ฮารวยแรง
นั่นแหละก็ตามนั้นสักอย่าง
แต่ว่าแต่เอาจริงๆอ่ะดูจากจากรูปที่เราเห็นตามอินเทอร์เน็ตที่ Facebook หรืออะไรเงี้ยที่โพสต์มาว่าหลังจากที่ประกาศตัวมาว่าโอเคยิ้มจะกลับมายิ้มจะเรามีความรู้สึกว่ายิ้มมีพัฒนาการขึ้นนะ
จะลง ใช่
เรามีความรู้สึกว่ายิ้มดู
ดูเป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นดู
ขึ้น ดูมีวุฒิภาวะมากขึ้นด้วย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดู
วันก่อนเนาะ
จากออร่าเราเรายังไม่ได้คุยกับน้องยิ้มเรายังไม่ได้คุยกับน้องยิ้มดูจากรูปแต่เราเรามีความรู้สึกว่า
ใช่เราไม่ได้คุยกับน้องยิ้ม
เขาไม่ใช่เด็กไง
เขาไม่ใช่เป็นเด็กแล้ว
เขาไม่ใช่เด็กเขาไม่ใช่เด็กเหมือนตอนประกวดมีอ่าปีสองพันสิบห้า
ถูกต้อง
ปีปีสองพันสิบห้าที่ประกวดแล้วไปต่อมิสเอิร์ธนางยังมีความเป็นแบบชะนีเด็กน้อยๆแบ๊วๆนิด
อืม
ใช
นึงน้อง่ก็ยังมีเหวี่ยงๆอยู่บ้างแต่ตอนนี้คือ
อืม
ก็ตามภาษาเด็ก
แบบว่าเออตามภาษาเด็กเราก็เข้าใจเลยแต่ตอนนี้คือแบบว่าเออมันดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นคำพูดคำจาดูมีสติในการ
อืม
ถูกต้อง
พูดมากขึ้น
ใช
พอจบแล้วเรียนจบแล้วทำงานแล้วมัน
่
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างล่า
ก็ประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้น
ประสบการณ์
วันวันก่อนนางไลฟ์นางไลฟ์สดไงแล้วก็ฉันก็เข้าไปฟังนางแล้วก็ไป
มีวุฒิภาวะ
นะฮะ
ดูใช่ว่าเออแบบอุ้ยนางพูดเก่งขึ้นเยอะเลยแต่ว่าพูดเร็วตามภาษาเด็กใต้นะแรงเร็ว
ก็ นะอันเลย
อันแหละ
อืม พูดปรึ๊ดชิว่าอุ้ยน้องยิ้มหนูพูดเก่งขึ้นเยอะเลยพูดหัดเออให้มันช้าลงนิดนึงมันจะได้
อืม แล้วก็ลุคที่ไปแต่งหน้ากับแม่ป้อมวินิตก็สวยขึ้นดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
เออ
อันนั้นก็ดี
ใช
แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะว่าเป็นยังไง
่ เพราะปีนี้เพราะปีนี้แน่นแน่นฟลอร์จริง
ถูกต้อง คือออสตาร์มันมา
อืม
ๆ all star จริง
จากหลากหลายมากคือนางงามมันไม่ใช่มีแค่รองจากเวทีนี้
เราไม่ใช่ว่านะตอนแรกๆแบบเปิดตัวก็คืออย่างคนที่ต้องอีกคนหนึ่งที่พูดไม่ถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือน้องวีนา
วีนาถูก
ๆใช
วีนาเนี่ย
ต้อง
่
ตอนแรกคือแบบแบบบุ้มมากเลย
ถูก
คือ
แต่
ต้อง
พูดเลยพูดเลยตอนแรกที่ประกาศตัวนี้วีนานี่คือแทบจะแบบ
พอแบบพอ
ก็ยืนหนึ่งมาเลย
นอนมานะเออยืนหนึ่งมาเลยแทบจะนอนมารับมงเลย
ก็ยืนหนึ่งถ้ามันมีกระแสนางโหมอยู่คนเดียวก็ต้องยืนหนึ่งไหมอ่ะ
ไม
ไม่แต่นั้นแต่นั่นหมายความว่าคือนางก็มี
่ตา
passion ที่แบบว่าฉันชัดเจนว่าฉันจะมาแน
เขาจะมาใช่
่ๆ มันเลย
เออ
คือ
กลายเป็นว่าคนแรกที่เปิดตัวว่าฉันจะมาก็คือฉัน
ใช่คือไม่
อืม
ไม่สน
คือเตรียมตัวมาแล้วแหละว่าโอเคแหละ
ไม่สนใดๆไม่
อนาคตอนาคตก็หมายถึงว่าน้องอาจจะวางแผนมาแล้วว่าปีสองพันยี่สิบเนี่ยฉันจะกลับมาแก้มือ่
ใช
อื
อืม
อืมก็อย่างที่บอกคือทุกคนมีฝันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีฝันอ่ะ
ม อ่ะ เรื่องฝันของพวกนางเอาพูดถึงเรื่องของไอ้นี้ก่อนวีนาก่อนที่ว่าเนี่ยที่นางกลับมาเนี่ยยังไงพูดน้อยไปไม่ได้นะจ๊ะเธอล็อกตัวกันเลยนะจ๊ะฉันไม่เกี่ยวเพราะว่าจริงๆคือบอกก่อนเลยว่าจริงๆไม่ได้แบบว่าเป็นเป็นติ่งน้องหรืออะไรนะแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจเขาแหละรู้อยู่ว่าเออยังไงกับคนที่ดูแลน้องเราจะพูดว่าเป็นคนดูแลไหมก็ไม่ได้มีใครออกมารับรับตรงๆนะว่า
บ้า อ่ะ ถูกต้อง
อืม
เขาเป็นคนดูแต่ว่าเราก็
ถูก
ใช่
มีได้คุยอยู่บ้างเขาก็บอกว่าเออเขาก็ช่วยดูให้ตรงจุดนั้นจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อค่ะค่ะจะบอกว่าบอร์ดเกลียดนางเหรอไม่ใช่นะ
อืม ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่
่ไม่ใช
ใช่ไม่ได้เกลียดนะ
อย่า อ่ย่าตีตราพวกดิฉันว่าพวกฉันเกลียดใครหรือเชียร์ใครเพราะว่าพวกฉันก็เป็นแฟนนางงามทั่วไป
ใช
ฉันไม่ได้เป็นแบบว่ากูรูอะไรอะไรเลยคือฉันเป็นคนดูนางงาม
่ ที่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือบอกเลยว่า T-Pageant ไม่เคยส่งนางงามคนไหนเข้าประกวด
ไม่มีเด็กเป็นของตัวเอง
ไม่ส่งด้วยจ้าเพราะว่าส่งขาดทุนจ้าไม่ส่งจ้า
อ่ะเอนี่เวอ่ะพูดถึงเรื่องน้องพูดถึงเรื่องน้องวีนา
anyway
จาก ที่เราเห็นจากรูปถ่ายจากคลิปหรืออะไรต่างๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าน้องเขารู้นะน้องเขารู้ว่า
คือจริงๆสองพันสิบแปดมันเป็นประสบการณ์ที่น้องเจอแล้วแหละนางรู้ว่าแล้วนะนางต้องไปพัฒนาไปเติมอะไรมาบ้าง
ใช่ ใช่
แล้วเติมได้ไหมปีนี้คิดว่า
ก็เติมได้นะก็เติม
ก็ดีขึ้นก็ดีขึ้น
อาทิเช่น
ได้
จากการที่น้องไปทำโครงการไปออก
บุรี
อ่าใช่
ข้อโครงการเรื่องของบูลลี่หรือว่าการออกไปทำ Public Speaking ไปพูดในที่สาธารณชนใน
ถูกต้อง รวมไปถึงการปรับลุคของตัวเองด้วย
ใช่
พูดถึงเรื่องการการการพูดของน้องด้วยคือฉันว่าพูดดีขึ้นนะ
ทำ
น่ะ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจริงๆ
แต่ส่วนตัวนะพูดตรงๆว่าดีขึ้นแต่ส่วนตัวฉันว่าก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไรมากมายเหมือนเดิม
ก็สามารถพัฒนาต่อได้อีก
มันมันยังต่อ
ได้แค่เออ
อืม
มันยังต่อยอดได้คือเพียงแต่ว่า
ไม่ได้ว้าวอ่ะก็คือแบบก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะยังยังต้องมันยังต้องปรับแก้ปรับอะไรอีกเพื่อที่จะไปให้สุดถ้าถ้าน้องจะไปให้สุดนะอยากไปให้สุดเรื่อง
ใช่
Public Speaking เนี่ยปรับได้ปรับได้
จะปรับ
ปรับได้สิเพราะว่าปีนี้อย่างครูน้ำฝนภักดีเขาก็มาเป็นเป็นโค้ชในกอง่ประกวดแล้วเราคิดว่าถ้าน้องชนะได้มงกุฎขึ้นมาจริงๆเนี่ยทีมทีมงานของเขาก็พร้อมที่จะแบบพัฒนาต่อได้
ใช แต่หรือว่าแม้กระทั่งก่อนที่น้องจะชนะอะ
อืม
อืมในระหว่างทางเนี่ย
ตอนที่อยู่ในกองในในในระหว่างทางในระหว่างทางก่อนจะถึงวันตัดสินน่ะถ้าน้อง เก็บความรู้จากครูน้ำฝนเยอะๆอะเราคิดว่าน้องเอาเอาความรู้จากครูน้ำฝนน่ะไปต่อยอดให้ตัวเองได้เยอะเอาไปพัฒนาตัวเองได้เยอะครูน้ำฝนนี่คือยืนหนึ่งจริงๆเรื่องบุคลิกภาพเรื่องสปีชเนี่ยต้องให้
ใช่ ตัวจริงของจริง คือก่อนที่นางจะมาเข้ามาเป็นทีมงานจริงจังเนี่ยปีก่อนๆนางก็เป็นคุณแม่ของลูกสาวเราทั้งนั้นเลยนะ
ใช
เยอะ
่
เยอะแยะมากมาย
มาก
เยอะแยะแทบแทบจะแบบทั้งนั้นน่ะที่
ไปหมด คนมงอ่ะทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่ลูกลูกสาวแกทั้งนั้นอ่ะ
อืม คนมงคนรอง
ใช่ top five เป็นลูกสาวแกทั้งนั้น
คนไม่รอง top five top ten ลูกสาวคุณน้ำฝนทั้งนั้น
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ปีนี้มันมีคอนเซ็ปต์เรื่องของความ real you อะไรเนาะ
Real you
คือจริงๆก็อยากจะแบบว่าตอนนี้เหมือนมีคำพูดเยอะแหละคนพูดเยอะนะว่ามองดูเหมือนว่าวีนาแบบว่าดูไม่ real ถามว่าส่วนตัวของเราอ่ะเราก็ยังสัมผัสความ real ไม่ได้นะเราพูดตรงนี้เลยว่าเออส่วนตัวของฉันเองนะเออใครจะจะจะทัวร์มาลงอะไรกูก็พูดตามความจริงของเนี่ยว่าเป็น
อือฮึ
อืม
อย่างนี้แต่ว่าส่วนส่วนตัวของน้องเอ่ออาจจะแบบว่าโฟกัสตรงที่เรื่องของการโดนบูลลี่โดนบูลลี่มากเกินไปจนเรารู้สึกว่ามันใช่หรอ
เรามีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่าเวลาน้องเขาพูดตามโครงการอะไรเนี่ย มันเป็น pattern น่ะ
เราว่าเหมือนนกแก้วนกขุนทองอ่ะ
มัน มันเป็น pattern ที่เขาเตรียมเอาไว้อะมันยังเป็นอะไรที่
อื ม
เราสัมผัสไม่ได้
อืม
มันไม่ทัชว่างั้นถูก
เราเรา เออคือไม่ไม่เชิงไม่ touch แต่ว่า
วีนามันก็คงบอกว่าจะให้ทัดแบบไหนวะเออเราก็ตอบไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่
<laughs>
แต่
ไม่ใช่
คือเหมือนเราเองเราก็ตอบได้แต่
รู้สึกว่า
feel ที่เรารู้สึกแบบ
เออ
message ที่น้องส่งมาน่ะ
เอาจริงๆเอา
เออ
ใช่ไหม
จริงๆถ้าถ้าเราสังเกตนะบางทีบางคนที่เวลาพูดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันพูดจากความรู้สึกมันพูดจากข้างในคือโอเค่ทุกคนเวลาจะพูดหรือ
ใช
public speak public speaking อ่ะ
สัมผัสได้ไหม สัมผัสได้ไหม
แต่สิคะ
แต่ต่อมันเครื่องจับเท็จที่ฉันร้องอะค่ะ
ใช่อ่ะพูดตรงๆเวลา public speaking เนี่ยคือทุกคนมันจะต้องมีสคริปต์อยู่แล้วแต่คนที่ เขาพูดเก่งๆที่เรียวนะคือเขามีแค่หัวข้อหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ
มันมีธีมมีคอนเซ็ปต์ของเขาอยู่
เขาใช้เขาใช้ประสบการณ์ใช้
ใช้ inner ข้างใน
inner ข้างในต่อยอดจากหัวข้อนั้นออกมา
ใช่
พูดแสดงทัศนคติ
คือข้อแนะนำที่เราจะให้พี่นาก็คือ
ก็คือปรับตรงนี้ใช้ความรู้สึกข้างในใช้ประสบการณ์อย่าเขาเรียกอะไรไม่ใช่ไม่ใช่พูดเป็นนกแก้วนกขุนทองนะไม่ใช่ไปพูดเป็น
อ่า
เหมือนฟังจากผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งมาว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะลูกเป็นอย่างนี้นะลูกแล้วเขาก็มาพูดต่ออย่างเงี้ยมันไม่
นก เออคือยก ยกยก quote จากหนังสือหรือจากไลฟ์โค้ชหรือจากใครก็ตามแต่ทั้งประโยคทั้งดุ้นมาเลยโดยที่ไม่มีการปรับแต่งหรืออะไรเนี่ยมันก็เลยเราก็มีความรู้สึกว่าอันนั้นมันไม่ใช่การเป็น
อ่า
Public Speaker ที่ดีแต่ว่ามันคือการ เป็น Messenger คือการถ่ายทอดข้อมูลจากของคนหนึ่งให้อีกคนหนึ่งฟัง
อ่า อือฮึ
ฉันว่าพูดเรื่องของน้องวีนาเยอะแล้วล่ะ
ทัวร์ก็น่าจะลงเยอะแล้วด้วยเหมือนกัน
โนนจะลงเยอะละเออ
เละแล้วล่ะตอน
อ่า
ฉันว่านาง
เนี้ย
น่าจะเละแล้ว
นางเราพูดถึงนางมากกว่าคนอื่นแล้วนะเนี่ยนะอ่ะต่อไปเนาะยังมีอีกออสตาของเราปีนี้ก็จะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่ะ
ถูกต้อง
ก็คือเป็นกลุ่มของ
นางงามเจนเวที
โอ
เจ้ นค่ะ
เจนมากับใครครับปีนี้
เจนมากับ
มากันเยอะแยะมากมายไม่ได้มากันแค่สามคนด้วย
มากมาย
เจนมากับคนแรกเลยสติ
อุ้ย สถิสินทวี
ลูกสาว
สสิสินทวีเนี่ยชื่อนี้ได้ยินในวงการนางงามมาโอ้ยหลายปีมากแล้วนะ
นะ ก็ตั้งแต่นั่นไงไทยซุปเปอร์โมเดลสองพันสิบเอ็ด
ไทยซุปสองพันสิบเอ็ด อ่า
และตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดเป็นต้นมาน้องสศิก็
และรุ่นรถแล่นอยู่ในวงการนี้อ่า
แล่นอ่ะเอาชื่อก่อนว่ามีนอกจากเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจาะลายคนจากสศิ
มีสสีมีน้องใส่เอียมกิรติกามีน้องอแมนด้า
แต่เอียม อแมนดาออบดา
และมีใครอีก
มแล้วก็มีอุ้มทวีพรอัน
อเมนด้าที่
อ่า
นี้อันนี้ที่มาจากเวทีอื่น
ถูกต้อง
แล้วก็จะมีจากเวทีของ Miss Universe Thailand ที่กลับมาแก้มือคนที่ไม่ได้ตำแหน่ง
ใครวะ
ใช่แพรวปัจิตตา
แพรปณิตา
อ๋อ
น้องแพรวอมิเรต
น้องแพรอมิเลแล้วก็มีน้องใบตองจรีรัตน์
ก็คือโอเค
ถูกต้อง
เออที่เป็น top สิบ ปีสองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด ที่กลับมาแก้มือนี่
ที่กลับมา
น่าจะ
ก็คือเป็นนางงามที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเราเห็นเขาบางท่าน
เออ
เคยใส่สะพายประเทศไทยไปประกวดต่างชาติมาแล้วใช
ประกวดที่อื่นมาแล้วใช่
่
นางงามเจนเวทีพวกนี้แหละทำให้แบบว่ามันมีสีสันเนาะมีจุกจิกจุกจิกอะไร
อ่ะ
ถูกต้อง
อย่างนี้เนาะปุ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บมีอะไร
คือคือเอาจริงๆนะเราว่าพวกนางงามเจนเวทีเนี่ย
อ่า
เป็นการ ยกระดับ
เป็นการตั้งมาตรฐานเลย
เออเป็นการเป็นการ set standard ของเวทีนางงามว่าเฮ้ยการที่คุณจะเข้ามาประกวดตรงเนี้ยอย่างน้อยคุณก็ต้องทำให้ได้เท่าฉัน
ถูกต้อง ใช่
ไม่ใช่ว่าทำ
ด้วยประสบการณ์ที่เขาผ่านมาน่ะ
ด้วยประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเล่นการเล่นหูเล่นตากับคนดูกับกล้อง
stage performance
stage performance หรือแม้กระทั่ง
วิธีการตอบคำถาม
วิธีการตอบคำถามนางงามพวกนี้เขาจะมีประสบการณ์และคือเขา
ใช่
ต้องใช้คำว่าได้เปรียบต้องยอมรับว่าเขาได้เปรียบกับกว่านางงามหน้าใหม่
ใช่ อย่างเหมือนสสิอย่างเงี้ยเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด
อ่า
Miss Earth ปีสองพันสิบสี่ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss International ปีสองพันสิบห้าซึ่งก็ได้เข้ารอบได้รางวัลฝีไม้ลายมือกลับมาด้วย
เออ ใช่
น้องสายเอี้ยมเนี่ยก็ น้องสายเอี้ยมไม่ได้ได้ฉายาจากแฟนนางงามว่าเป็น
ว่า
เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ นางไปประกวดไปที่ไหนอะปีถัดมาจะได้มงใหญ่กลับมา
เป็นคนเป็นมาสคอตเป็นมาสคอตนำโชคให้สายสะพายไทย
ปี ถูกต้อง นางเป็นมิส
คือนางนางไม่ได้รางวัล
อิน ไม่ได้รางวัลไม่ได้รางวัล
แต่ปีถัดมา
คนจะได้คนไทยจะได้มงใหญ่
อ่ะ
สองพันสิบสามนางไปประกวดมิสอินเตอร์คอนติเนนตัล
แก ถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าปีนี้ต้องให้มงน้องเขาสิ
ปีหน้าจะได้มงสาม
ปีหน้าได้มงเขา
อ่ะใครจะไปรู้อ่ะถ้าน้อง stage performance ดีของเนี้ย
ก็ไม่แน
ก็ไม่แน่่
เออ
เพราะปีนี้อย่างที่บอกออก
แต่ฉันว่าน้องเขาดูโตขึ้นนะจากที่เราเคยเจอนะ
ถูก อายุยี่สิบห้าแล้ว
ทุกคนโตขึ้นหมดพูดเลย
เออใช่โตขึ้นจากที่เราเคยเจอตอนนั้นยังแบบเด็กน้อยอยู่เลยน้องแต่เอียไม่เชิง่ว่าเด็กน้อยหรอกนางก็โตแล้วแหละแต่ก็
ใช นางก็ยังเป็นตามวัย
ยังเออตามวัยของเขาแต่
อืม สามสาม
อืม
ตอนนี้ดูเป็น
สามกลุ่มที่ผ่านมา
เป็น woman ดูดูเป็นผู้หญิง
อืม
เป็นใช
ขึ้นมากขึ้น่
ใช่สามกลุ่มที่ผ่านมาที่เราคุยกันเนี่ยคือเราเห็นเขามาก่อนแล้วพอเขากลับมาเนี่ยเราได้เห็นถึงพัฒนาการของเขาได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านความคิดทั้งทางด้านรูปลักษณ์
ถูกต้อง อืม
เออ
ความคิดเรายังไม่กล้าพูดเต็มร้อยเพราะเรายังไม่ได้เห็นเขาพูดอะไร
อุ้ยเมื่อวานฉันได้ดูแล้วมันเมื่อวาน
บางคนเราเห็น บางคนเราเห็นแล้วไงบางคนเราเห็น
อีพีสาม ส่องผู้เข้าประกวด อี พี สามสายเอี้ยมมาออกแล้วเราว่าน้องเป็นคนพูดจาดี
เออ ดีใช่ไหม
อืม
ใช่เป็นคนพูดจาดีแบบว่า
แล้วภาษาน้องอะ
น้องไม่ได้โชว์ skill ภาษาอังกฤษในรายการอันนี้ยังไม่ทราบแต่ว่าอ่าที่ที่ดูในรายการพิธีกรสัมภาษณ์อะไรเนี่ยตอบคำถามดูแบบผ่านกระบวนการคิดมีสติในการตอบ
อืม อย่างอย่างพูดถึง
ดูไม่ dead air อะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างพูดถึงเรื่องรายการที่ที่เอานางงามส่องส่องผู้เข้าประกวดเข้ามาเนาะ
อืม ส่อง เอ็มยู ทีสองพันยี่สิบ
คือเขาก็พยายามจะดึงความ real ของพวกเขาออกมาที่สัมภาษณ์นะ
ใช่ใช
อืม
แต่เรารู้สึกว่าเหมือนว่าพวกเขาเตรียมมาแล้วว่า
่
real ของเขาจะต้องมาเป็นแบบนี้มันไม่
เช่น
ก็อย่างแบบว่าแบบเหมือนประดิษฐ์คำที่แบบว่าจะต้องพูดในคอนเซ็ปต์ของตัวเองว่าเป็น real อย่างนี้ไงแต่ในขณะที่บางคนแบบว่าเหมือนนั่งคุยเล่นเป็นทั่วไปอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อตัวเองออกมา
ไม่หรอกด้วยความที่แบบนางงามอ่ะอาจจะกดดันหรืออาจจะมีการเตรียมตัว motto ใหม่ไง Real You Real Universe เนี่
อื ม
กันนั่นแหละ
ยซึ่ง ซึ่งคราวนี้แล้ว
เออนั่นแหละ
มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการอ่าเซตคำตอบไปแล้วว่าฉันจะตอบประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าถามฉันว่า real ของฉันเป็นยังไงก็ ก็นี่แหละก็ฉันน่ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงๆแต่เอาจริงๆเรามีความรู้สึกว่าการที่เราจะทำให้รู้ทำให้เราได้รู้ว่าคนไหนเรียวคนไหนไม่เรียวอ่ะ เราต้องถามถึงทัศนคติของเขา
ใช่ต้องให้เขาแสดงทัศนคติออกมา
แล้วต้องเป็นคำถามที่ไม่ได้มีการเตรียมพร้อมมาก่อน
อาทิเช่นคำถามแต่คำถามการเมืองเราว่าไม่ไหวนะเพราะว่านางงามกับการเมืองเราว่ามันอินิไปอ่ะ
ถามถามถ้าถามเราเราว่านางงามกับการเมืองมันเป็นสิ่งคู่กันนะการเมืองคือมันมันเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเราเพียงแต่ว่าโอเคเราไม่ควรจะไปไป
ใช่ใช่ กรอบเข้าไว้เหรอ
ไปกรอบเขาว่า อยู่เลือกข้างไหนอยู่เลือกข้างไหนมันไม่ใช่คือใน
ใช่ ใช่
This is Thailand นะจะเธอที่นี่ประเทศไทยนะ
หลัก เออในหลักของประชาธิปไตยอยู่แล้วจริงๆแล้วอะ
ถ้าเป็นแบบอเมริกาคือเขา
ทุกคนมีสิทธิ์
ถูก
เสรีที่จะพูด
เลือก
ต้อง
ได้ไงแต่ถ้าบ้านเราคือมันเราว่ามันยังไม่ถึงจุดจุดนั้นน่ะเราก็ควรจะ
ใช่คือ
save พวกเขาหน่อยแต่ยกเว้นให้คนหนึ่งนะก็คือคุณแม่มาริยาเนาะอันนี้เราเราเรายกให้
ใช่คืออะ มาริยานี่อันนี้ขึ้นหิ้งค่ะ
อันนี้ขึ้นหิ้งไป
เออ
อันนี้ขึ้นหิ้งไป
แล้ว
อันเรายกให้แต่ว่าถ้านางงามตอนนี้คือหนูพูดตรงๆว่าก็คือยังแบบว่า
แล้ว
เขามาเพื่อต้องการมงกุฎอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีมีวิธีหรือว่าคำถามพวกนี้มันอาจจะต้องเลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงก่อน
เออ ใช่แต่ว่า คุณแม่คิดว่าบนเวทีวันประกวดน่ะพวกนางต้องเจอ
ต้องมีต้อง
ต้อง
ต้องเจอต้องมี
มี
มีต้องมี
คนเจอ
เพราะว่าเอาจริงๆบนเวทีแม่ก็คือโดนทุกปีเรื่องการเมือง
หรือแม้กระทั่งหรือแม้กระทั่งในห้องดำอ่ะคือจ่ริงๆในในความรู้สึกเรานะอยากแนะนำ
ใช
ที พี เอ็น ถ้าในห้องดำมันเป็นการสัมภาษณ์แบบปิด
ถามได้
ถ้าถามได้คือถามเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา Miss Universe นางงามไทยทุกปีเราโดนเรื่องการเมืองมาหมดแล้วนางงามเราก็คือ
ใช่
ตาย
เพราะว่า โดยนิสัยของคนไทยเราไม่ค่อย express ในเรื่องของการเมืองออกมาสักเท่าไหร่
นิสัยของไทยเป็นคนประนีประนอม
ใช่ compromise กันไปซะทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ถ้าในในการสัมภาษณ์แบบปิดอะถ้าทำได้นะคะพี่ปุ้ยถามคืออาจจะไม่ต้องถามว่าอ่ะหนูเลือกข้างไหนหนูเป็นสลิมเหรอหรือว่าหนูเป็น
อ่ะเดี๋ยวฉันโทรหาพี่ปุ้ยก่อน
อ่ะโทรเลยค่ะ
ไว้
อ่ะต่อ
<laughs> เอออ่ะ anyway เออถ้าถามได้อาจจะแบบอ่ะถามทัศนคติว่าต่อเรื่องนี้คิดเห็นยัง่ไงอะไรอย่างเงี้ยถามได้
ใช เป็นการเปิดกว้างในการพูดคุยโดยไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่เป็นคำถามปลายเปิดเนาะเอออยาก
ใช่
แต่ถ้ากรรมการเกิดเป็นสลิมแล้ว
แนะนำ
ไว้
แล้วยังไงอ่ะสมมติ
ก็คือน้ำกะทิเข้าไปค่ะอีดอกจะไปยากอะไร
เอ้ยนะ
เออ
ก็สงสารเนาะ
ถ้า ถ้าสลิมไม่พอก็ซื้อทับทิมกรอบเข้าไปด้วยกินคู่กัน
คุณพระช่วย
เออ
ค่ะ
โอเคต่อไปเรามาพูดถึง
anyway ยังพูดยังพูดนางไอ้พวกนางงามเจมิทีไม่จบเลยค่ะ
อ่ะต่อไปลูกสาวดิฉัน
เออ ใครอ่ะ
ลูกสาวดิฉันด้วย
ใครอ่ะ
อแมนดาออบดัม
อแมนดาออฟดัม
ที่ปั่นจักรยานโอลิมปิกอะนะ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ใครอ่ะ
คนละอแมนดากัน
อันนั้นอแมนดาลูกสาวคุณเดน่
ใช น้องไม่ใช่คนปั่นจักรยานนางเป็นประกวดอยู่ที่ภูเก็ตได้มงที่
เอา เอาหรอ
ทีมภูเก็ต
ภูเก็ตมา
ตายคุณแม่ก็เข้าใจว่าเป็นเด็ก
ทีมภูเก็ต
import แบบว่าเออแบบ
ไม่ นัก import
ก็ import
อาจจะอิมไม่นะ
มาจากแคนาดา
คือหมายถึงตอนแรกนึกว่าเออแบบว่าเป็นลูกครึ่งไทยแบบว่าปั่นจักรยานแล้ว มาประกวดนางงามเอาไม่ใช่
no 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 คนละคน
ไม่คนละคน
คนละอแมนด้าเหรอ
คนละคน
ไม่ใช่คนละคนไม่ใช่ไม่ใช่น้องอแมนด้าค่ะแม่ครัวค่ะ
เอาตายหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ๊ะใช่ไหมค่ะไม่
ฉัน ฉันก็ไม่รู้ฉันอ่าโอเคน้องให้ไงคนไหนคะ
ปลากระป๋องอะ
จริงๆนางเคยเวทีแรกที่น้องน้องประกวดเนี่ยน้องประกวด Miss Thailand World สองพันสิบห้า ปีเฟรนช์ฟราย
อืมก็คือถือว่าเจนเวที
แล้วก็หลังจากนั้นก็หลังจากนั้นก็กลับไปประกวดเวทีที่บ้านตัวเองที่ภูเก็ตแล้วก็ชนะได้มงแล้วก็
อืม แต่ประกวดเวทีระดับประเทศ
มาประกวด แล้วก็ได้ประเทศได้ได้ไปประกวด Miss Tourism สักอย่าง something ได้มงกลับมาด้วย
อ่า
โอ
อืม
อื้ ม
วิน้องจะเอามงมาทิ้งที่นี่ปะ
ไม่ทิ้งหรอกเราเราจะบอกว่าจริงๆอ่ะ
ไม่นะไม่ทิ้งนะ
มันนะ
คือคนมงใหญ่ที่มาประกวดเวที Miss Universe Thailand ปีนี้เยอะมากเราไม่อยากคิดว่าได้มงแล้วเราเอามามงมาทิ้งที่นี่อ่ะ
ใช
หรือแม้หรือแม้กระทั่ง
่
ให้คิดเหมือนเป็นกีฬาน่ะคุณตีเทนนิสคุณได้ French Open คุณไปตกรอบ Australian Open มันก็ไม่ผิดอ่ะมันคือคนละเวทีอ่ะ
เออจริงๆมันคือคนละเวเอาจริงๆหรือแม้กระทั่ง อ่ะหรือแม้กระทั่งอ่ะพูดง่ายๆเลยอย่างน้องยิ้มหรือว่าวี่นาหรือว่ามายาที่เป็นมีตำแหน่งเป็นรอง
ใช
Miss Universe Thailand อยู่แล้วว่าต่อให้กลับมาประกวด
อืม มันไม่ได้การทิ้งตำแหน่งใดๆอ่ะ
แล้วเขาแล้วเขาไม่ได้มง
อืม
ไม่ได้มงหรือไม่ได้ตำแหน่งในปีนี้หรือได้ตำแหน่งที่น้อยกว่ายังไงก็ตามยิ้มก็ยังเป็นรองอันดับหนึ่ง
หรือได้ตำแหน่งที่น้อยกว่าที่เคยได้
Miss Universe Thailand
Miss Universe Thailand สองพันสิบห้า
แต่นี่จะ
อยู่ด
วีนาก็
ถามฉั
ี
ยังเป็นรอง
นฉันอีกนิดนึงสิฉันนิดนึงถ้าเกิดว่าคิดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วอีกแบบผู้เข้าประกวดอีกประมาณห้าสิบกว่าคนที่แบบว่าไม่มีไม่เคยตำแหน่งไม่เคยเจนเวทีอะไรเลยคือเดินแต่เวทีไม้กระดานอย่างเดียวอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ก็คือเขาเขาจะแบบเขารู้สึกว่าเขาเสีย
เนี่ยไม้กระดานเนี่ยบูลลี่
อ่ะ เราควรใช้คำว่าเวทีเดินสา
ใช
เออ่โอเคโอเค
ย
กฐินลงจ้ะเติม
กฐินลงหนึ่งกอง
เชิญค่ะ
ค่ะ
กฐินลงหนึ่งกองค่ะโอเคก็คือเข้าใจแหละว่าเหมือนแบบว่าห้าสิบกว่าคนเจ็ดสิบกว่าคนแหละเพราะว่าพวกนี้ก็ประมาณสามสิบคนได้กฐินนะเออ
เออ อ่าสามสิบคนครบครบแล้วนะเข้ารอบแล้วนะ
ครบแล้วเขารอบเขา
เอาเหรอ
ออ
รอบ
เออก็นั่นไงก็นั่นไงฉันจะพูดอย่างเงี้ยก็คือสามสิบคนอย่างเงี้ยประมาณพวกเขาว่าและอีพวกเจ็ดสิบคนที่เข้ารอบหนึ่งร้อยคนที่พี่แปะบอร์ดเนี้ยคือไม่ไม่อาจจะอาจจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปถึงสามสิบคนนั้นไง
ดิชั่นมาสามสิบคนแล้วนะ มันไม่ใช่การไม่มีโอกาสแต่หมายถึงว่า
เพราะว่าพวกนั้นเขามีตำแหน่งการันตีอยู่แล้วว่าเขาสวยแน่
ไม่สิ
No
อะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้มันทำให้หน้าใหม่ต้องทำการบ้านมากขึ้น
no
อยู่ก็ไม่ใช่กรรมการอยู่ก็ไม่ใช่กรรมการ
อยู่ก็ไม่ใช่กรรมการ
แต่มาอยู่ก็ไม่ใช่กรรมการ
แล้ว
ไม่แต่อย่างที่อย่างที่ซินพูดก็ถูกคือการมีตำแหน่งการันตีไม่ได้หมายความว่า
ต้องชนะอีก
คุณกลับมาแล้วคุณต้องชนะแต่มันหมายความว่าคุณ
อืม
set standard
ใช่
ไว้สูงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่เคยนางงามหน้าใหม่นางงามหน้าใหม่นางงามยุคใหม่ๆหรือนางงามที่ไม่เคยกลับมา
นางงามนางงามยุคใหม่ๆเนี่ย คุณก็ต้องไปถึงแตะ standard ให้ได้ก่อน
คุณจะต้องกลับขึ้นมาให้ได้เท่าเขาก่อน
ใช่
ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ต้องหวังถึงมงเพียงแต่ว่าการที่คุณอยากจะเข้ารอบหมายความว่าคุณต้อง แตะ standard อันนั้นให้ได้แล้วนะ
ถูกมันมี standard ของมันอยู่ว่ามันสูงขึ้นแล้วนะตอนนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติคุณไม่เข้ารอบเนี่ยคุณจะต้องคิดแล้วว่า standard เขาอยู่ตรงนี้คุณสามารถขึ้นมาแตะเขาได้หรือเปล่า
ใช่ คุณถึงเขาหรือยัง
อืม
คุณสู้เขาหรือเปล่าอ่าคุณ
ใช่
อ่ะ
มีอะไรดีคุณถึงมาแข่งกับคนที่มีประสบการณ์ได้
ถูก
ถ้างั้นก็
อืม
อแมนด้าตัวนี้ก็คือเอ้ยอแมนด้าน้องคนนี้ก็คือว่า
อุ้ย
<laughs> ก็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 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ปีนี้คือ
ไม่ใช่หนึ่งในตัวเลือกมาเป็นตัวเก่งคุณแม่พูดให้เกียรติด้วยลูกสาว
น้องเป็นตัวเก่ง ให้เกียรติลูกสาว
ลา
ด้วย
ด้วย
ลา
อันเนี้ยบุลลี่
โอเคค่ะก็คือน้องเขาก็เป็นเป็นหนึ่งในตัวเก่ง
หนึ่งในตัว
อ่า
เนาะ
เก่ง
ใช
หนึ่งในตัวเก่ง
หนึ่งห่นึ่งในตัวเก่งอันดับต้นต้น
คือด้วยความที่เป็น
ตอนนี้กูน่ะเกรงแล้วพูดถึงพวกเนี้ย
ไม่ใช่คือเราจะบอกว่าอแมนด้าเนี่ยเป็นตัวเก่งนะ
อืม
เพราะว่าด้วย potential แหละด้วยศักยภาพนางเป็นลูกครึ่ง
อุ้ยเธออวยมากไปไหมอะ
ไม่เป็นไรก็ลูกสาวก
ไม่ไม่อวยเราพูดความจริง
็ลูกสาวทำไม่ได้
ก็เหมือนที่เธออวยพรฟ้านั่นแหละ
ใช่
ไม่ไม่พอจะ
เราไม่ใช่กรรมการเราอวยได้สิเราไม่จำเป็นต้องเป็นกลางหรือเปล่าทำไมเราต้องเป็นกลางล่ะ
เออเราอวยได้ใช่เราแสดงความคิดเห็นได้อะว่าเราชอบหรือไม่ชอบ
เอาตายค่ะนี่คือพวกมึงลงทัวร์ลงกู
ถูก
ถูกต้อง
โอเคโอเค
ต้อง
ก็อะเหมือนตอนที่เธออวยพรฟ้าฉันขัดไม่ได้ฉันก็ไม่ขัดเออฉันก็ปล่อยเธออวยไป
ฉันก็ไม่ขาด เรารู้เราไม่รู้สึกว่าต่างคนต่างชอบไม่เป็นไรเรายังเป็นเพื่อนกันยังเป็นพี่น้องกันได้เป็นปกติ
ใช่ นางงามมาแล้วก็จากไป
กระเทยนั้นใจ
อยู่ยั้งยืนยง
ตามนั้นแหละค่ะ
อืม
โอเคคนต่อไปดีกว่าเนาะพูดถึงน้องอแมนด้าเนาะ
ยังไม่พูดถึงอแมนด้าตัวเมื่อกี้น่ะเห็นไหมกันซีนะ
ยังไม่ได้พูดเลย กันซีดน่ะบล็อกหน้าเน็ตกูอีกแล้วนี่
เราจะบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนอแมนด้าเนี่ยนางเป็นลูกครึ่งภาษานางได้แน่ๆ
เอาโอเคโอเค
ใช่
แล้วก็จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
แต่ว่าน้องตัวเล็กนะ
ก็ไม่เล็กนะ
เราว่าน้องตัวเล็กนะ
เอารีเวคาโปสูงมากเหรอคะ
อืม
เดมี่ลีเนลสพีเตอร์นี่สูงมากเหรอคะ
อืม
ชาลิตาส่วนเสน่ห์สูงเหรอคะ
อืม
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 พรฟ้าสูงนะ
ก็พรฟ้าเออก็เป็นข้อดีของน้อง
ก็เป็นข้อดีของน้องค่ะ ก็เป็นข้อดีของน้องค่ะ
อ่าโอเคโอเคค่ะอุ้มทวีพรเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
อุ้มทวีพร
อุ้มทวีพร
อ่าน้องเขาเรียกอะไรนะภาพจำของน้องคือชุดทุเรียนอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
นางใส่ชุดทุเรียนชุดนี้
หน้าหน้ากากทุเรียนเอาเอาไม่ใช่เอาไม่ใช่
ไม่ใช่หน้ากากทุเรียน นางด้วยความที่ตอนที่น้องประกวดเวทีเวทีหนึ่งเนี่ยนางมาในนามจังหวัดจันทบุรีซึ่งของขึ้นชื่อของจังหวัดนั้นก็คือเป็นทุเรียนอะไรอย่างนี้แล้วชุดนี้ก็
ทุเรียน
พันอะไรอะตอนนี้ที่มา
ไม่ทราบพันจริงๆรอ
ชะนี ชะนีมันชะนี
รอเดี๋ยวโทรถามให้เดี๋ยวรอบหน้าถาม
ไม่ต้อง
อันอันนั้นไม่ใช่พัน
ให้
พันหรือมันไปอยู่แล้ว
ไม่ใช่
โอเค
อาจจะไม่ใช่พัน
อ่ะพันชุดเอ้ยไม่ใช่ชุดมาในชุดของทุเรียน
อ่าและนางก็ได้ตำแหน่งรองจากเวทีนั้นแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด
อืม
เวที ขออภัยจำชื่อไม่ได้รบกวนขึ้นซีดีด้วยนะคะอ่าแล้วก็ได้รางวัลมารองอันดับสามนะจำไม่ผิดแล้วก็แล้วก็ได้รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมก็คือชุดทุเรียนที่นางเอาไปใส่นี่แหละเป็นการประก่วดในเวทีแถวแถบลาตินอเมริกาใช้ภาษาสเปนเป็น
จริงๆลองลอง ประจำชาติชุดทุเรียนของนางใช
อืม
หลักด้วยนางเก่งมากเลยนะ
อืม
เอออ๋อใช่ใช่ข่าวตอนนั้นเคยออกอยู่บ้างใช่ไหม
ใช่ใช้ใช้ภาษาสเปนเป็นหลักในการประกวดด้วยแล้วนางก็แบบ
อืม
เอาตัวรอดได้ในในในที่แบบว่า
น้องอุ้มทวีพร
ถูกต้อง
มีไอดอลเป็นป้าทวีพร
ไม่ใช่
ชื่อเหมือนกันเฉยๆไหมล่ะ
ชื่อเหมือนกันเฉยๆปล่อยคุณแม่เขาไว้บนเครื่องการบินไทยแต่ใครอย่าไปยุ่งกับ
แล้วอาจจะไม่ได้บิน
ตอนนี้ก็ไม่ได้บิน
คุณแม่เขาเลยไม่ได้
ตอนนี้แม่เขาก็ไม่ได้
ด้วย
บินเหมือนฉันนั่นแหละ
บินแล้วนะ
ไม่ได้บินตอนนี้ไม่ได้บินแล้วนะหมายความว่าเลิกทำงานแล้วไม่ใช่แค่ไม่ได้บินช่วงนี้เฉยๆ
ไม่ได้บินช่วงนี้ไม่ได้บิน